สวัสดีจ้า คุณยายมาแล้ว คุณยายมาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆ สาระดีๆ มาฝากสำหรับชาวตั๊กแตนจ้า สำหรับมือใหม่ในการเลี้ยงตั๊กแตน อยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดตั๊กแตนจั่งสิแข็งแรง ใหญ่ไวโตไวจ้ะ มื้อนี้คุณยายสิมาบอกว่าอาหารเสริมของตั๊กแตนมีอิหยังแหน่ เดี๋ยวตามกันไปเบิ่งเลยจ้ะว่าคุณยายให้ตั๊กแตนกินอิหยังตั๊กแตนจั่งใหญ่ไวแข็งแรง ที่บ่สิ้นเปลืองเงินของเฮาจนเกินไปจ้ะ ตามคุณยายมาเลยจ้า สิพาไปเบิ่งจ้ะ ตามมาเลย ทางหลังเลยจ้า
นี่เลยจ้า อยู่ในกระสอบนี่เลยจ้า เคล็ดลับการเฮ็ดให้ตั๊กแตนใหญ่ไว ตั๊กแตนแข็งแรง นี่คือรำจ้า รำหรือฮำบ้านเรานี่ล่ะจ้า ไปซื้อมาแต่โรงสีจ้า นี่สิเป็นรำหยาบ รำหยาบสิราคาถูกกว่ารำอ่อนจ้า เราได้รำหยาบมา ตั๊กแตนน้อยน้อยอยู่ เราอย่าเพิ่งให้ลงไปเลยจ้าเด้อ เราเอามาร่อนซะก่อน เอามาร่อนด้วยผ้าด่างเขียวเรานี่ล่ะจ้า ร่อนรำหยาบให้เป็นรำละเอียด เพราะว่าตั๊กแตนเราน้อยอยู่ สมควรสิให้กินรำละเอียดจ้า แต่ว่ารำที่เราเหลือจากการร่อน เราอย่าเพิ่งทิ้งเด้อจ้าเด้อ เราเก็บไว้ เอาไว้ให้ตั๊กแตนกินตอนใหญ่จ้า ให้เพิ่นมีแข้วคมคมซะก่อน เราค่อยเอารำหยาบให้เพิ่นกินจ้า น้อยน้อยนี่ก็ให้กินรำละเอียดซะก่อน ตามคุณยายไปให้รำอาหารเสริมกันเลยจ้า ตามไปเลยจ้า ตั๊กแตนของคุณยายมักกินรำช่วงกลางคืนจ้ะ เพราะว่ากลางคืนหญ้าสิหมด <laughs> เราก็เลยต้องให้อาหารเสริมลงไปจ้า เราให้รำแล้วเราก็อย่าลืมให้หญ้าเด้อจ้าเด้อ หญ้านี่สำคัญ เพราะว่าหญ้านี่เพิ่นสิเฮ็ดให้ตั๊กแตนมีรสชาติดีจ้า อย่าให้กินแต่รำ ให้กินหญ้านำ รำนำ ผสมปนเปกันไปจ้า หญ้าก็สิเป็นหญ้าอ่อนอ่อนซะก่อนเด้อจ้าเด้อ ช่วงน้อยน้อย หรือสิเป็นใบตองก็ได้จ้า ใบตองอ่อนอ่อน ช่วงหนึ่งถึงเจ็ดมื้อนี่แนะนำให้กินของอ่อนจ้า ก็คือเด็กน้อยเรานี่ล่ะจ้า คนเรานี่ตอนน้อยน้อยก็ต้องให้กินของอ่อนอ่อน เพราะว่าเพิ่นยังบ่มีแข้วเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้คุณยายก็เสร็จสิ้นภารกิจให้อาหารเสริมตั๊กแตนจ้า คลิปต่อไปสิมีอิหยังมาเล่าสู่ฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆของคุณยาย เป็นกำลังใจให้คุณยายเฮ็ดคลิปมาให้ชมกันต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ลาไปก่อนแล้ว